ล่าสุด แพท ณปภา เผยข่าวดีทายาทคนที่สองหลังพยายาม สี่ เดือน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรและนักแสดงสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนนั้นชื่นชอบสำหรับ แพท ณปภาที่ล่าสุดได้มีโอกาสพาบุตรชายมาเปิดใจผ่านทางรายการ ทางนี้ยังเปิดใจรับมีแฟนเด็กอายุห่างกัน สิบสี่ ปี ลั่นไม่ได้เปิดตัวเด็ดขาดพร้อมเผยเรื่องทายาทคนที่สองแล้วล่ะค่ะ หลังซุ่มพยายามกว่า สี่ เดือน โดยทางนี้สาวแพทเล่าว่าพูดกันตามตรงเลย คือเรื่องเก็บไข่มาจากลูกชาย อยากมีน้องใช่ไหม ทางด้านบุตรชายน้องเรซซิ่งก็พยักหน้า โดยทางสาวแพทเล่าต่อว่าจริงๆเรื่องนี้แพทไปโรงพยาบาล หมอเขาชวนตั้งแต่แพทอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า แล้วว่าเก็บไหม ซึ่งแพทบอกว่าไม่อยากมีแล้ว ในตอนนั้นไม่มีคนคุย เราไม่ได้ชัดเจนกับใครเลย เสร็จพอไปคุยไปคุยมา หมอบอกว่าปีนี้มันสุดท้ายที่ไข่จะโอเค เพราะเราไปตรวจฮอร์โมนจริงๆกลายเป็นว่าแพทมีภาวะรังไข่เสื่อม แพทก็น่าจะ drop ลงกว่านี้ไปอีกแล้วค่ะ คุณหมอก็บอกว่าเก็บไปก่อน อย่างน้อยเรามีเวลาหาแฟนตั้งห้าปี เพราะไข่ฟรีจริงๆ ได้ยาวแต่หมอให้ฟิตสักห้าปีเราก็โอเค ถ้าอย่างนั้นก็อยู่ในตอนนี้โครงการต้องฉีดฮอร์โมนทุกวัน โดยเธอเองก็ซุ่มทำกว่าสี่เดือนแล้ว โดยเล่าเสริมต่ออีกค่ะว่าฉีดเองค่ะ และซึ่งมีชายหนุ่มนามว่าหมอคิม ศัลยแพทย์สุดฮอตมาเต้นด้วย ซึ่งในคลิปดังกล่าว ดาราสาวได้แท็กชื่อหาฝ่ายชาย ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแซวกันยกใหญ่ว่าจะใช่หนุ่มคนรู้ใจหรือไม่นั้น โดยสาวแพทได้บอกอีกว่าหนุ่มคนนั้นคือคุณหมอคิม คือคนที่ดูแลเวลาแพทเหนื่อย ก็จะไปหาให้วิตามินกับเขาก็เลยอยากช่วยเขาโปรโมท แค่เราคิดว่าเขาใครตัวเองก็เลยลงคลิปกับเขาเรียกได้ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่สำหรับคุณหมอคิมนั่นเองค่ะ
No. No.